ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไล่นิดๆหน่อยๆค่ะ ขี้เกียจลงคลิป ไล่นิดหน่อย แก้มวันนี้มันกินไข่วันละสองฟอง ว่าจะทำคลิปเป็นเกี่ยวกับ อืมมรดก มรดกนะ ที่นี่มันออสเตรเลียเขาจะคุ้มครองสตรีและเด็กเนาะ คือ อ่านหลายๆจากหลายๆคนหลายๆเพจอะนะ แต่ละประเทศมัน การคุ้มครองมันต่างกันนะเนาะ แต่ออสเตรเลียดีที่สุดสำหรับสำหรับเรานะ เพราะว่าเขา เขารองรับผู้หญิงมากกว่าไงแล้ว อืมมันก็ขึ้น เขาบอกว่าที่ไปอ่านของนอร์เวย์ที่เขาลงอะนะ คือ ผัวเมียเนี่ย ทรัพย์สินถ้าผัวตาย แบ่งครึ่ง แล้ว ครึ่งหนึ่งของมันเป็นของเรา แล้วอีกครึ่งอ่ะเป็นของผัว ครึ่งของผัวจะตกของให้ลูก คือมันไม่ make sense เลยอ่ะ คือลูกไม่มาดูแล ไม่มาดูแล ผัวตัวเองอ่ะ ไม่มาดูแลแล้วก็ พอผัว ตายเนี่ย ทรัพย์สินเนี่ยตกให้ลูก คือมันไม่ make sense มันไม่มี อันนี้กับเมีย ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ในฐานะที่แบบว่าผู้หญิงไทยแล้วไปมีผัวผัวฝรั่งแล้วแบบ มีมีลูก เขามีลูกอย่างเงี้ย แต่แต่ประเทศนี้ไม่เหมือนเหมือนไม่เป็นอย่างนั้นนะ ประเทศนี้นี่ คือคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย พูดถึงพินัยกรรม พินัยกรรมมันก็ มันก็ใช่ อยู่
What the fuck is this?
โอ้